ค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ ไปดูพี่อ๋อกันค่ะ
ข้ามมาช่วยพ่อผู้ใหญ่ถือหน่อยเร็ว
ข้ามเอา
ต้นนี้ นี่นะคะนี่ก็เป็นสะพานไม้นะคะ
มีอะไรพ่อผู้ใหญ่ครับ
ก๋วยเตี๋ยว คุณ Bee Y นะคะ ของคุณ Bee Y
อ๋อเป็น เอฟ ซีเนาะ
อ๋อนี่บันไดที่เราทำเนาะ
โอ้นี่ครับบันไดเนาะ
นี่นะสะพานที่เราทำนะครับ
สิบชุดพิเศษนะคะ
เอาขึ้นมาแม่
น้ำมันดิ
นี่น้ำ
โอ้ กัปตันเอาน้ำมาเด้อมันไม่แม่นก๋วยเตี๋ยวแห้งเด้
เอากินอยู่นี่ปะ
อ้าวมันเป็นแต่พลาด
อ้าวทำไมเละแท้
กินอยู่นี่บ่ กินแล้วบ่
ก็ไม่กินนึกถึงบ่
เต้นก็จะแล้ว ท่านเขาสร้างแต่สิบเอ็ดโมง ฮะ
เพราะว่าเราพ่อคนจะไปนะ
มีพ่อแล้วลูก
เอาเอา เอาเอา
โหรัชนีเถอะเด้อ กี่คนนั่นน่ะ
ว่าแล้วท่านี่ยังเรื่อง
หนึ่งสองสามสี่
เจ็ดถุงแปด
แปดถุงแล้วอยู่นี่ก่อน โอ้ย
ไปได้หรือเปล่า
ให้ผู้ใหญ่นะนะ
กระแบะกระแบะอยู่วัดบ่มีบ่จ๊ะ
มีอยู่หรอกมีหรอก พ่อผู้ใหญ่รุ่นกับพ่อผู้ใหญ่นิ่มเจอกันนะครับ
ฮะแม่เอ็ดเกิดมาอยู่ลูก นี่ค่ะ
ผู้ใหญ่สองหมู่บ้านเจอกันนะครับ
ครับผม
เหมือนเหมือนกันใช่ไหม
เหมือนกันเลยครับ
อันนี้อันนี้นิ่มอันนี้นุ่นนะคะ
อย่าให้ถอดแมสอย่าให้ถอดแมส
อืม
มันจะเหมือนกันเลย
มันจะเหมือนกันเนาะ
ถ้าถอดแมสจะเหมือนกันเลยเนาะ
ครับ เดี๋ยวเขาจะเรียกผิด
นี่
แม่ลืม
ก็ สองหมู่บ้านนะครับก็มาเจอกันนะครับ
ครับผม
กัปตันน้ำจะหิ้วไว้บ่ลูก
ครับผมเอาไปไหนดีครับแม่
เอาไปเลย
อันนี้แล้ว
เอาเอาหม้อให้ผู้ใหญ่เลย
กับเดี๋ยวพ่นไป
มองให้พ่อมองให้พ่อผู้ใหญ่เลยเนาะ
โอ้อ่า
ครับ
ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวแห้งเด้
ขอบคุณใจบุญใจศรัทธาทุกท่านครับ
ครับ
ค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะ
ขึ้น ขึ้นไปพุ่นด้วยเอาใบเสร็จนะ
ไป ขึ้นข้างบนไปเรา
ไป
ต้องการแต่ใบเสร็จ
เดี๋ยว อันนี้
อ๋อ
เอาไว้นะนี่ก่อนแล้วจึงเอาขึ้นไปพุ่นนะ
จ้าจ้าจ้าเอาไว้เคยค่ะ
โอเคครับคลิปนี้ก็
โอเคนะครับผม
ประมาณนี้นะครับพี่น้องเนาะ
ตอนนี้ก็เราจะขึ้นไปด้านบน
ก็ให้อ่าช่างนะคะเอาไปกินแล้วเด้อค่ะ
ก็จะขึ้นไปด้านบนนะครับผม
คลิปหน้านะครับผมน้องเนาะ
เดี๋ยวไปดูพี่อ๋อก่อน
พี่อ๋อ ไข่หรือบ่
ช่วยกันล้างบันไดดีๆผมว่า
ผมบอกกล้าย่างบันไดยังลื่น
ผมลื่นนะครับ
ผมลื่นมาแล้วเมื่อกี้นี่ตอนลงไป
บ่
โอ้ยแม่ละพระราชแตงลงนี่เด้อสัน
ก็ลื่นจริงๆเด้อเนี่ย
ระวังหน่อยเด้อค่ะ
มันจะพลาดเด้อแม่ ต้องล้างดีๆเนาะพูด
โอ้แม่บ่าวหอมก็อยู่นี่เด้ แมวเหมียวนะคะแมวเหมียวก็มี นี่ คือแมวเห่าเถอะเนาะ เห็นจ้า คนคน
ผู้ใหญ่ก็อยู่นี่มันเนี่ย
คนทำบุญบ่อันนี้เพเหรอ
นี่แม้นรายชื่อ พลวะ เขตรับผิดชอบของ
สวัสดีค่ะ
ที่ดินทำกินที่ดินทำกินบ้านกบดุลไง
โอ้สวยแล้วนะคะตอนนี้นะคะ เห็นเหล็กเห็นอะไรแล้วค่ะวันนี้นะคะ ขึ้นเขาโครง
บ้านกกอกแล้วก็พ่อผู้ใหญ่นิ่ม บ้านคนบุญนะครับ ฮะ
พี่ออกกินแล้วเนาะข้าว
ฮะ
กินแล้วบอก
ยังก๋วยเตี๋ยวเหรอ
เอาให้ไอ้ผู้ใหญ่ข้างล่างแล้ว
อ๋อรัด
เอาเดี๋ยวเขาขึ้นมา
อืม
เหลืออยู่สองรัชนีกับพี่อ๋อนั่นแหละ
เออ
รัดอยู่ข้างล่างก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างล่าง
ฮะ
ก็ยังเหลืออยู่นั่นน่ะนะไปเอาแม่ รัชนีแม่เอามาให้อยู่ไหน ลงไปเอาเด้อ
แล้วเตี๋ยวให้เมีย
ไปเอาไปพี่อสองชุดจุดเจอ
นั่นละมาเลย
นั่นแหละใช่
หยุด
เปลี่ยนหมดค่ะ
ถนนงบประมาณมาจากไหน
อ๋อ เอฟ ซี ของแม่ก็สองท่านนะคะได้ประมาณนั้น
อืม
โอ้โหจะจะทำคลิป
ทำคลิปแม่มีหมู
เดี๋ยวถามพ่อผู้ใหญ่เลยนะคะเดี๋ยวมาดูค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นอะไรคะเหล็ก
ยังไม่ได้ซื้อมาครับ
อ๋อยังไม่ได้หมดเนาะแล้วค่อยไปซื้ออีกทีแม่นบอ
ขอขออนุญาตถามนะคะถามพ่อผู้ใหญ่นิ่มนะคะว่า
อ่ะค่ะถามเลย
เอ่อวัดนี้ได้งบประมาณ จากไหนคะ
อ๋อ เอฟ ซี หลายๆท่าน
มาบูรณะ
ทั้ง เอฟ ซี พี่อ๋อ
เอฟ ซี พี่อ๋อ
เอฟ ซี ทุกๆคน
เอฟ ซี สายบุญ เอฟซี
เอฟ ซี
ทุกคน
สายบุญ
เอฟ ซี แม่ผู้ใหญ่ เอฟ ซี ทุกคนนั่นแหละ
โอ้โหเอฟ ซี หลายๆท่านนะคะ
เอฟ ซี ร่วมกันหมดนะคะเนาะ
ร่วมกันนะคะ
ทั้งประเทศ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนอะไรบ้างคะเนี่ย
เปลี่ยน เปลี่ยนฝ้านี่นะ
เปลี่ยนฝ้า
ต้องถามพี่อ๋ออีกที
ตามช่างตามช่าง
เปลี่ยนฝ้า ถามช่าง
ก็จะบูรณะใหม่ให้มัน
ช่างเดียวครับขออนุญาตเข้าเฟรมหน่อยครับ
ท่านเดียวครับเชิญครับ
มาค่ะช่างเดียวค่ะเฟรมมันจะได้รู้เนาะว่าเป็นอะไรบ้างนะคะ
สมบูรณ์เนาะไม้มัน อืมค่ะ
อ๋อไม่ได้เกิดค่ะ <laughs> อยากจะถาม
ไม่ได้เกิดค่ะ อยากจะถามค่ะถามเฮ้ย
บังคเนียสันไซสวัสดีครับ
อ้าว
สวัสดีครับ
บอกช่างตั้งแต่เมื่อไหร่คะเนี่ย
สวัสดีครับ มีปัญหาอะไรครับ
โอ้
ถามได้ครับ
แม่ผู้ใหญ่สงสัยอะไรครับสอบถาม
อ้าว
แม่ผู้ใหญ่สงสัยว่า
ผู้รับเหมาได้นะครับ
ไม่ได้สง
เนาะไม่ได้ส่ง
อยากถาม
อ่าอยากถามอยากถามอ่า
อยากถามค่ะเพราะว่าแม่ผู้ใหญ่ก็เพิ่งมาเนาะ
ไม่รู้
ว่าจะมาทำธุระหาพ่อผู้ใหญ่นุ่นแต่ว่าเห็น อ่าทำกันที่วัดนี้นะคะ
ครับ
ก็เลยอยากรู้ว่า ต้องทำอะไรบ้างคะ
อ๋อ ตอนนี้ขึ้นโครง
ขึ้นโครง
ขึ้นโครงแล้วก็ขึ้น เนี่ย ขึ้นโครงเสร็จ พรุ่งนี้วางแผนให้ผู้ใหญ่ เพิ่นเพิ่นเห็นข้างล่างแล้วเนาะ จะให้เพิ่น
ค่ะ
เพิ่นไปซื้อสายไฟมา เพราะว่าโครงมันจะเสร็จพรุ่งนี้
อืม
อ่ามะรืนเดินสายไฟ
มาเดินเดินสายไฟ
ค่ะ
มือต่อมือต่อมาก็คือ แผ่นเข้ามาเลย
แผ่น
มันจะเป็นเซตเป็นเซต
รู้แล้วรู้แล้วสายไฟเข้าข้างใน
ครับ ฝังข้างในหมด
ไม่เห็นสายไฟ
อืม
ไม่ให้เห็นสายไฟ
ไม่สายไฟ ก็ก็ต้องขอความคิดเห็นจากหลายฝ่ายคือผู้ใหญ่ครับ คุณอ๋อแล้วก็ซูเปอร์วิศวะควบคุม ท่านสสมาคุยกัน ว่าไฟจะเป็นลักษณะไหน อนาคตคุมงานข้างล่าง วิศวะก็มามั่งไม่มามั่ง ก็ยังไม่ได้คุยกัน
โยธา
เรื่องจุดน่าจะเป็นเหมือนบ้านเอนเดอร์เนาะใส่ดาวไลท์หน้าปั๊ม ดีรู้สึกรู้สึกรู้สึกดีไหมที่ทำที่บ้าน
วันนี้นะครับมีผู้ใหญ่บ้าน
ดาวไลท์นะสวยใช่ไหม
มารวมตัวถึงสามหมู่บ้านนะครับวันนี้
น่ามันจะเป็นแบบนั้นแหละครับ คือเราเราเราเหลียวไปข้างนอกนี่เหลียวเข้าไปข้างในเนี่ย
ที่เลยสามหมู่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านก็สูงผู้ใหญ่นิ่มเราแล้วก็
มันจะเหมือนไม่มีอะไรเพราะขอบมันขาวพื้นมันขาว ฝ้าเพดาน
ค่ะ
อ่า พอเปิดไฟปุ๊บเราถึงรู้ว่ามันมีไฟ มันจะออกอารมณ์นั้น
อย่าไปคุยกันมากครับช่างไม่รู้เรื่องนะครับ
นะครับ
ยิ่งคุยยิ่งไปใหญ่ครับเลอะ
เลอะเหรอคะพี่
อ๋อเหรอครับ
ต้องถามพี่อ๋อพี่
แล้วแล้วต้องมาถามใครคะพี่อ๋อ
ไม่มาถามเลยทำเลย
ต้องถามพี่อ๋อหรือเปล่า
แต่ยังไม่ถามมาก
ก็บอกว่าเลอะ
เลอะ
ต้องถามพี่อ๋อหรือเปล่า
พี่อ๋อนะครับพี่ครับขอสอบถามนะครับ
คุยอะไรไม่รู้เรื่อง
ขอสอบถามนะครับพี่
เอาคุยกับคนนั้นเลยครับ
ไม่รู้เรื่องเลย
ยังไงครับ
เอาถอยทำไมอย่าถอยนี่
เอาหยุมเลยเด้อ
ไม่รู้เรื่องเหมือนกันครับไม่รู้เรื่อง
ก็ลุมๆนะคะ
อย่าถอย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 
เอ่อพี่
เออ
เอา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 
อ๋อครับ
อะไรครับอะไร
เอ่อ
เอาคุณคุณรู้เรื่องคนเดียว
ฟังก่อน
เออคุยไม่รู้เรื่องกันคุยใหม่เลยคุยใหม่ไม่รู้เรื่อง
ย้อนแสงบ่ลูก
ไม่ไม่
ไอ้ที่พูดเนี่ยผมไม่รู้เรื่องกับคุณ
ไม่ได้ไม่ได้คุณมาไม่ทัน
อ๋อ
ตอบต่อสิ
ฮะ
เมื่อกี้
ไม่มีอะไรครับตามพี่เดี่ยวบอกเลยครับตามพี่เดี่ยวเลยครับแซวกันเล่นครับตามพี่เดี่ยวเลยเอาให้สวยที่สุดแล้วนะฮะ
เอ่อถามหน่อยครับ
เรา
ถามหน่อยครับงบประมาณ
เรายังไม่ได้คุยรายละเอียดกันคือเราวางแต่
ในการสร้าง ศาลานี้
โอเคค่ะ โอเค
บูรณะเนาะไม่ใช่สร้างบูรณะ
แค่โครงไว้ก่อน
จ้า
ศาลานี้เท่าไหร่
อ่าเป็นรูปร่างแล้วจะเรียกกรรมการหมู่บ้านมาคุยด้วยไม่ใช่
ยังไม่รู้เลยครับทำ จน
พวกเราตัดสินเองนะ
หมดงบไปแล้วครับ
ใช่ค่ะ
ทำจนหมดงบแหละ
นอกจากอย่างทุกบ้านเนาะต้องมีคณะกรรมการ
งบประมาณเยอะไหมครับ
ใช่
มีอะไร
ก็น่าจะเป็นแสนอยู่ครับ
ค่ะใช่ใช่
เป็นแสนอยู่ครับเป็นแสนแสน
เราทำที่ส่วนที่
อันนี้จะเป็นเอ่อเบอร์ธนาคารเหรอคะ
กับช่างด้วย
นี่ค่ะจะเป็นอ่าบัญชีนะคะ วัดนะคะธน
สองสามแสน
ธนาคารกรุงไทยนะคะ วัดบ้านกวนบุญ
ประมาณนั้นแหละตอนนี้งบก็มีอยู่
สี่หนึ่งสองศูนย์เก้าศูนย์เก้า
บัญชีพระบัญชีพระก็แสนกว่าบาทครับ
เก้าสองหนึ่งสองนะคะตามนี้เลยนะคะ
แสนหก
ถ้าใครอยากจะทำบุญก็ตามนี้เลยนะคะ
ตามนี้เลย
มีอยู่ก็
ช่องแม่ออฟกกอกนะคะต้องขอ
พี่พี่เอฟ ซี นะคะ
จบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ
ที่สั่งไว้ก็สั่ง
ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
ก็ผู้ใหญ่นิ่มตั้งสั่งของผมก็โอนโอนโอนเลย
เจอกันคลิปหน้าค่ะ
ทำบุญกันได้
เลยไม่ผ่านครับ
เป็นบุญร่วมกันนะคะ
ได้